ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเอง
ฉันชนะได้แม้ปิดตาหนึ่งข้างหรือแม้แต่ปิดสองข้าง ฉันไม่ต้องปรากฏตัวเลยด้วยซ้ำ
ลงมือเต็มที่มีความสุขกับชัยชนะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ เราไปดูตรงนี้กันไหม เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังสแกนพื้นที่
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว ฉันได้กลิ่นชัยชนะเลยละกลิ่นเหมือนเออเฮ้ยนั่นมันกลิ่นอะไรเนี่ยเออก็ได้
มีคนอื่นมาแต่ผมคิดว่ามีอะไรตรงนี้ใช่เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
มหาเทพมอบพลังแห่งการมอง
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
ฉันถูกยิง
กำลัง
พบศัตรู
กำลัง
เรามีหลายทีมโจมตี
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลังชาร์จเกราะ กำลังยิงต่อสู้
ฉันน็อกศัตรูแล้ว กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
การยิงแล้วมันก็โดนฉัน กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว
ฉันได้ยินแล้ว
กำลังให้การดูหา
Ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload กำลัง reload
พบศัตรู
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังถูกยิงใส่ คุณโดนหลอกแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว มันมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
พบเป้าหมาย กำลัง reload
กำลัง reload
อยู่ในการต่อสู้คนยิงที่ฉันมีหลายทีมโจมตี
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
กำลังสแกนพื้นที่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
พบเป้าหมายฉันกำลังชาร์จเกราะ
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
ได้เวลาแยกร่าง
กำลังยิงต่อสู้
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
น็อกแล้วหนึ่งราย
กำลังถูกยิงใส่
พบเป้าหมาย
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ฉันถูก
ถูกยิงใส่
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือกำลังพักชาร์จเกราะของฉันฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ skill ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
สังหารศัตรูแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
หลอกพวกมีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ช่วยด้วย
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กระสุนหนักตรงนี้
พบเป้าหมาย
เราอยู่ในวง
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
มี care package กำลังส่งมา
เองแล้วคนสติสังหารคนใหม่และฉันก็ยังมีชีวิตอยู่กำลังเจอศัตรูที่นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วกำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฉันต้อง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลังรีคุณโดนหลอกแล้ว
เจอศัตรู
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
เราเจออีกทีมตรงนี้ ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
จงเชื่อในมหาเทพ
กำลังยิงเออกำลังถูกยิงใส่ คุณเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
เวลาของคุณยังไม่หมด ขอบคุณนะ
กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload กำลังรักษาบาดแผลอยู่ กำลัง
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
คุณโดนหลอกแล้ว กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้โอ้โหมันดีดีจริงๆ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ประทานพลังแห่งการมองเห็น
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วกำลัง reload
เหลือเพียงครึ่งเดียวเราจะคว้าชัยชนะ
น็อกศัตรูเจอพวกผู้ร้ายแล้ว
เจอศัตรู
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังสแกนพื้นที่
กำลังเจอศัตรู
มีคนอื่นมาแต่พวก
พบศัตรู
ศัตรูนั่น
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว กำลัง reload
น็อกอีกรายแล้วนั่นคงเป็นรายสุดท้ายแล้วเพราะไม่มีใครมาล้างแค่ต้องรักษาตัวน่ะ มีการยิงแล้วมันก็โดนฉันต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยมีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ถูกน็อกดาวน์
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ต้องการความช่วย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เออฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ต้องการความช่วยเหลือถูกน็อกดาวน์ต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยหายห่วงได้ทุกสิ่งอยู่ในความควบคุมของฉัน ฉันว่าฉันคงต้องเลี้ยงมื้อเย็นคุณแล้วล่ะว่ามะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มี Phoenix Kit ตรงนี้
เราถูกยิงมีหลายทีมโจมตี
กำลังโดนยิงมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ศัตรูมากมายถูกน็อกแล้ว
มีคนอื่นไปที่นี่กันเถอะ
เจอศัตรูฉันถูกยิง
โดนหลอกแล้ว
กำลัง reload
ต้องไปต้องเร็วกว่านี้
กำลัง
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลังรีบ
ไปหลอกเหยื่อเลย
ฉันลุยแล้วนะ
เจอศัตรู
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้ ฉันคิดว่านี่คือทั้งทีมแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งจะเออรู้ใช่ไหมถูกกำจัดแล้ว
กันรัวๆโดนอีกรายแล้ว กำลังชาร์จเกราะของฉัน เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไม่ไม่มีอีกทีมอยู่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลังพักรักษาตัว
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
กำลังสแกนพื้นที่
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ กำลังหาสิ่งนี้ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม กำลังชาร์จเกราะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
Adios วันขนพัสดุ โอล่า item tier สูง กำลัง reload มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลังสแกนพื้นที่
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มี Phoenix Kit ตรงนี้ มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
ประทานพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
กำลัง reload
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ใน แผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกันแค่ส่งต่อข้อมูลนั่นเฉยๆเนี่ย
เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน โชคเข้าข้างเรามีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เหลือศัตรูอีกสองทีมเราจะคว้าชัยและสังหารให้สิ้น
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
อย่ากลัวที่จะดูแผนที่ของคุณเราอยู่กระจายกันเกินไปนิด
ไปทางนี้กันเถอะ
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลัง reload
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วฉันได้กลิ่นชัยชนะเลยละกลิ่นเหมือนเออเฮ้ยนั่นมันกลิ่นอะไรเนี่ยเออก็ได้
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา กำลังใช้เหยื่อล่อหลบหนี
กำลังสแกนพื้นที่ กำลังสู้กับศัตรู เจอศัตรู
กำลัง
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่ม
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload
มีทางชักเลเวลสาม
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังสังหารกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว
กำลังกดปุ่มดีดตัว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว